น้องตัวร้ายของนายตัวแสบตอนที่7ภาพหลุดของฟ้าลั่นและวันเสาร์เป็นฝีมือของฟ้าลั่นเอง เขาเจ็บใจที่ถูกวันเสาร์หลอกว่าจะทานอาหารด้วย เขาไปแล้วไม่เจอวันเสาร์ แต่กลับเจอกับเจ้าของร้านอีกคนหนึ่งที่เป็นหุ้นส่วน วันเสาร์กล้าลองดีกับเขา มีเหรอที่เขาจะยอม ถึงภาพพวกนั้นจะถูกลบไปในวันรุ่งขึ้นของอีกวันหนึ่งแต่เขาก็ปล่อยออกมาอีกเรื่อยๆธนนท์แปลกใจที่ฟ้าลั่นทำอย่างนี้เท่ากับเอาตัวเองไปผูกมัดกับวันเสาร์ทั้งๆที่ฟ้าลั่น มีคนที่หมายปองอยู่แล้ว คือหนุ่มน้อยที่โรงทาน เฮ้ยแล้วแกจะเอาน้องไปไว้ไหนวะ แกทำอย่างนี้สักวันหนึ่งน้องก็ต้องเห็น แล้วทีนี้ เกิดน้องรู้และคิดว่าแกเจ้าชู้ล่ะ ไม่มีทางหรอก น้องต้องเข้าใจฉัน เพราะฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ เออปล่อยให้มันมั่นไปเถอะไอ้วันพระปล่อยมัน ฟ้าลั่นหัวเราะ ส่วนวันเสาร์เอง ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับภาพที่หลุด ออกมาอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่แค่เจ็บใจ และอยากจะเอาคืนให้มากกว่านี้ ในขณะที่นึกเรื่องของฟ้าลั่น เล็กก็เข้ามาในห้องโดยที่ไม่เคาะประตูมาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว พอเล็กมีใจให้กับวันเสาร์ผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง ภาพหลุดพวกนั้นเขาแค่อยากถามว่ามันใช่ไหม มันใช่วันเสาร์หรือเปล่า ขอให้มันไม่ใช่ถึงมันจะชัดขนาดนั้นเขาก็อยากรู้ จากปากของวันเสาร์เอง พี่น้องเล็ก ทำไมพี่ถึงเข้ามาในห้องผมครับ อย่าเพิ่งถามเรื่องนี้เลย พี่มีเรื่องสำคัญจะถามเรามากกว่า พี่น้องเล็กครับ แต่พี่ก็รู้ ว่าผม ไม่ชอบ พี่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน พี่อยากรู้ว่าไอ้ภาพหลุด ของวันเสาร์เนี่ยมันอะไร วันเสาร์จ้องหน้าของเล็ก เขาแปลกใจปกติเล็กเป็นคนสุภาพแต่วันนี้ ทำไมเล็ก ดูฉุนเฉียวนัก รวมถึงไม่ยอมฟังเรื่องที่เขาพูดเลย ต้องการคำตอบที่ตัวเองถามอย่างเดียว แต่ความจริงเรื่องนี้ควรเป็นเขาที่เดือดร้อนมากกว่า ไม่ใช่เล็ก ตอบพี่มาพี่จะบ้าตายอยู่แล้ววันเสาร์ เป็นภาพตัดต่อใช่ไหม ไม่ใช่หรอกครับ เป็นผมจริงๆที่จูบกับฟาลั่น ฟาลั่นเหรอหมอนี่ชื่อฟาลั่น ครับ แต่มันไม่มีอะไรหรอกครับ มันเป็นเรื่อง บังเอิญ บังเอิญเหรอ แต่วันเสาร์จูบกับมัน ให้พี่คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ นี่พี่เล็กเป็นอะไรไปครับ ถ้าวันเสาร์ไม่เห็นว่าพี่เล็กเป็นพี่ ผมคงคิดว่าพี่หึงผม น้องเล็กถึงกับชะงัก ใช่สิ เขาโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ใครจะทำได้ล่ะเมื่อเห็นคนที่ตัวเองรักจูบกับคนอื่น เป็นเรื่องของวันเสาร์เขาก็ต้องร้อนใจ คือพี่ขอโทษนะวันเสาร์ พี่ แค่เป็นห่วง ล่ะครับ พี่คงไม่ได้หึงผมใช่ไหม ไม่เลย พี่แค่เป็นห่วง วันเสาร์อย่าเข้าใจพี่ผิดสิครับ น้องเล็กจับมือของวันเสาร์และบีบเบาๆวันเสาร์อมยิ้ม ก่อนจะค่อยๆดึงมือตัวเองออกไป น้องเล็ก ได้แต่มองวันเสาร์ หากเขาได้จูบวันเสาร์บ้าง แบบหมอนั่นก็คงดี ทำไมต้องเป็นคนอื่นที่จูบน้องด้วย ควรเป็นเขาต่างหาก ทำไม พี่น้องเล็ก ผมว่าเราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะครับ ทำไมล่ะ พี่คุยกับวันเสาร์ในนี้ไม่ได้เหรอ พี่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบ อีกอย่างหนึ่งถ้าคุณป้ารู้ ก็คง โวยวายกับพี่น้องเล็กแน่ แต่พี่ไม่ได้กลัวแม่ซะหน่อย แต่ผมไม่อยากมีปัญหานะครับ เราไปคุยกันข้างนอกเถอะ วันเสาร์เดินนำหน้าโดยมีน้องเล็กเดินตาม พอพวกเขาเข้ามาในห้องทำแขกก็ได้ยินเสียงของใหญ่ ใหญ่ก็ต้องการรู้เรื่องนี้เหมือนกัน แต่หันไปทางน้องชายก่อน น้องชายของเขามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะเมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกัน เพ้อผับเดียว มาอยู่กับวันเสาร์ซะแล้ว แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งออกมาจากห้อง เขาจ้องมองผู้เป็นน้อง แกมาทำอะไรที่นี่ ผมก็มาหาวันเสาร์ครับพี่ อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นแกกลับไปก่อนไปฉันมีเรื่องจะคุยกับน้อง ผมอยู่ด้วยไม่ได้เหรอ ถ้าได้ฉันจะให้แกกลับไปก่อนหรือไง ก็ได้ น้องเล็กกลับไปอย่างหงุดหงิด ส่วนวันเสาร์ก็มองใหญ่ด้วยความแปลกใจว่าใหญ่มีเรื่องสำคัญอะไรจะคุยกับเขา แต่ที่แท้ก็เป็นเรื่องเดียวกันภาพหลุดที่เขาจูบกับฟาลั่น ถ้าไม่มีอะไรจริงๆ ต้องเป็นฝีมือหมอนั่นแน่ๆ คงไม่มั้งครับ เขาคงไม่พาตัวเองมาเป็นข่าวมั้งครับ พี่ว่าน่าจะใช่ ฟ้าลั่นเป็นมาเฟียนะวันเสาร์ ถ้าน้องไม่รู้พี่จะบอกซะตรงนี้เลย ผมรู้ครับพี่ใหญ่ ถ้ารู้แล้วก็อยู่ห่างหมอนั่นไว้ หมอนั่นตัวอันตราย ครับพี่ใหญ่ ผมเองก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขานักหรอก แต่มันเป็นเรื่องบังเอิญทั้งนั้น บังเอิญขนาดไหนก็หลีกเลี่ยงซะนะวันเสาร์ พี่เป็นห่วง ครับ พี่ใหญ่ แล้ววันนี้วันเสาร์มีธุระที่ไหนหรือเปล่า ทำไมล่ะครับ พี่อยากชวนวันเสาร์ไปทานข้าว จะดีเหรอครับ มีอะไรไม่ดีพี่อยากทานข้าวกับน้องนี่ แต่คุณป้า จะดุพี่ใหญ่นะครับ พี่โตแล้วนะวันเสาร์ ไปกับพี่นะ ครับ วันเสาร์รับปากที่จะไปกับยายแต่ยายไม่ได้พาเขามาทานข้าว กลับมาปาร์ตี้ที่ห้องของเพื่อน ทำให้วันเสาร์ค่อนข้างแปลกใจ ว่าใหญ่ มีเพื่อนแบบนี้ด้วยเหรอ แต่วันเสาร์เองก็ปาร์ตี้อยู่บ่อยครั้งเพียงแต่ไม่เคยปาร์ตี้ตอนกลางวันก็เท่านั้น คอนโดนี้ดูหรูหราและใหญ่มาก คนที่มาปาร์ตี้ในห้องนี้ก็แล้วแต่ลูกหลานคนรวย วันเสาร์ถูกคะยั้นคะยอให้ดื่มแล้วก็ดื่ม ดื่มเถอะพี่อนุญาต ผมไม่ใช่เด็กนะคะพี่ใหญ่ งั้นก็ดื่มสิ ไม่ใช่แค่ใหญ่ที่ทำแบบนี้แม้แต่เพื่อนๆของเขาก็เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงวันเสาร์เมาพี่จะพากลับเอง ครับพี่ใหญ่ วันเสาร์ดื่มเพลินมาก เพราะปาร์ตี้ครั้งนี้มันค่อนข้างสนุก ดื่มไปดื่มมา วันเสาร์ก็เมา เฮ้ย น้องแกโคตรน่ารักเลยไว้ใหญ่ อย่ายุ่ง ห่วงเหรอวะห่วงหรือว่าจะเก็บไว้กินเอง แกนี่ปากเสียจริงๆ อย่ายุ่งกับน้องกู ก็ได้วะ เพื่อนจอมเจ้าชู้ของใหญ่ จ้องวันเสาร์ตาเป็นมัน มองวันเสาร์ที่ซบไหล่พี่ชาย เฮ้ย ฉันฝากน้องเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน ยายลุกขึ้นเพราะต้องการไปเตรียมตัวและจัดการบางอย่างกับตัวเอง ก่อนที่จะมาพาวันเสาร์ ไปจากงานปาร์ตี้นี้ แต่สิ่งที่เพื่อนของใหญ่ทำคือพยายามพาวันเสาร์เข้าไปในห้องนอน ซึ่งตอนนี้มันไม่มีใครสนใจอยู่แล้ว ว่าใครจะทำอะไรใครหรือทำอะไรกัน วันเสาร์ถึงจะเมา แต่ก็รู้ตัวว่าตกอยู่ในอันตรายวันเสาร์ถูกพาเข้าห้อง และเพื่อนจอมเจ้าชู้ของใหญ่ก็พยายามลวนลาม วันเสาร์กัดเข้าที่หูในขณะที่มัน กำลังซุกซอกคอ มันถึงกับร้องลั่น และยอมปล่อยน้อง ทำให้วันเสาร์ซัดมันไปอีกหมัด ก่อนจะพาตัวเองออกมาจากห้องนอน และหาทางออกไปจากที่นี่ ยายออกมาจากห้องน้ำก็ไม่เห็นวันเสาร์กับเพื่อน ทำให้เขา รีบเดินไปทางห้องนอน ที่วันเสาร์เพิ่งจะเดินออกไป เห็นเพื่อนกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่ที่พื้นนี่แกทำอะไรวะ วันเสาร์อยู่ไหน วันเสาร์ไหนวะ ฉันโดนต่อยเนี่ยเจ็บจะตายอยู่แล้ว ฉันถามว่า วันเสาร์อยู่ไหนแกทำอะไรน้องฉัน ยายพูด พร้อมกับเขย่าตัวเพื่อนแต่มันไม่ตอบเขาเลยซัดไปอีกหมัด คราวนี้เลยไม่ได้คำตอบ เพราะมันสลบจากหมัดของเขา เขาออกมาจากห้องนอนเพื่อหาวันเสาร์ให้เจอ วันเสาร์ต้องอยู่ในห้องนี้ เมาขนาดนั้นคงไปไหนไม่ได้ ส่วนวันเสาร์เดินโซซัสโซเซมาที่ลานจอดรถ ตอนนี้มันมึนไปหมด มองไปข้างหน้า ตามันก็พร่ามองเห็นไม่ชัด แล้วมีรถคันหนึ่งวิ่งมาทางน้องด้วยความเร็วสูง เสียงเบรกดังสนั่นหวั่นไหว หยุดตรงวันเสาร์พอดี คนในรถหัวใจแทบวาย ฟ้าลั่นรีบลงมาจากรถ มันเป็นรถของเขาเอง เขาไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆวันเสาร์ถึงได้โผล่มาตัดหน้ารถของเขา เขาอุ้มน้องที่หมดสติขึ้นรถ หัวใจเขาตอนนี้เต้นไม่เป็นจังหวะ สั่งลูกน้องให้ขับรถเร็วที่สุด เพราะกลัวน้องจะเป็นอะไรไป วันเสาร์ไม่ได้เป็นอะไร แค่หลับ นี่คือคำตอบของหมอ ฟ้าลั่นถึงกับโล่งใจ เจ้านายครับ เอาไงต่อ เอายังไงล่ะ ก็ต้องรับผิดชอบสิวะ วันเสาร์เจ็บเพราะเรา แต่เมื่อกี้หมอบอกว่าไม่ได้เจ็บนะครับนาย ไอ้ฟุฉันบอกว่าเป็นก็เป็นสิวะ นี่นายจะลักพาตัวคุณวันเสาร์เหรอครับ แล้วถ้าเกิดพ่อแม่เขารู้เข้า จะทำยังไงครับ ไอ้พุถ้าแกพูดอีกคำเดียว ฉันจะหักขาแกซะ มันเกี่ยวอะไรกับขาผมล่ะครับเจ้านาย ไปดูนี้ ครับครับครับ ผู้ไปจ่ายค่ารักษา รวมถึงเตรียมรถให้กับเจ้านาย เมื่อเจ้านายอุ้มวันเสาร์ก็พาไปที่คอนโด ฟ้าลั่น นั่งเฝ้าวันเสาร์อยู่บนเตียง หลับยังน่ารักเลย ถ้าตื่นขึ้นมาเห็นฉันคงตกใจแย่ ไม่ตกใจหรอกครับนาย ฟ้าลั่นถึงกับมองตาเขียว แกเข้ามาทำไม นี่มันห้องนอนของฉัน แต่ผมเข้ามาไม่ได้หรอกครับ คือคุณวันพระมานะครับ มันรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ก็ผมบอกนี่แหละครับเจ้านาย เพื่อนสนิทของเจ้านาย ผมจะไม่บอกได้ยังไง แกทำหน้าที่ได้ดีมาก แบบที่ฉันไม่ได้สั่ง ดีใช่ไหมครับ ผมว่าแล้ว เจ้านายไม่ต้องชมหรอกครับ ผมมารู้ตัวดี ถ้ายังไงผมไปรอข้างนอกนะครับ ก็ไปสิวะ ฟ้าลั่นกัดฟันตอบแบบนี้แล้ว ผู้จะอยู่ได้ยังไง ก็รีบออกมา ฟ้าลั่นเห็นวันพระมาแต่ไม่ได้มาคนเดียว มาพร้อมกับธนนท์แล้วก็เครื่องดื่ม อะไรวะ แกจะมาดื่มคอนโดฉัน เอ้า ไม่ได้เหรอวะ ก็ไม่ได้สิวะ วันนี้ฉันมีน้องมาด้วย มีน้อง น้องที่ไหนวะ อ๋อ หรือว่าน้องที่เป็นเด็กของแก เฮ้ย อย่างนั้นก็ดีเลยสิวะ เรียกมาดื่มด้วยกัน ไม่ได้ น้องเขาเมา เมา เออ น้องเขาเมา ดื่มจากไหนมาไม่รู้ อย่าถามมากบอกว่าน้องก็น้องสิวะ ไม่ใช่เด็กที่ฉันจะเอา มานอนด้วยซะหน่อย อ้าว แล้วก็ไม่บอก ธนนท์ถึงกับหัวเราะวันพระแต่ด้วยความอยากรู้ว่าน้องของฟ้าลั่นเป็นใคร ก็จะเข้าไปดูในห้องนอน แต่ฟ้าลั่นก็ไม่ให้เข้า เฮ้ยเฮ้ยนั่งลงเลยทั้งสองคนแกนั่นแหละ ก็ฉันอยากเห็นน้องแกนี่หว่า ไม่ได้โว้ย น้องกำลังหลับเดี๋ยวก็ตื่นกันพอดีถ้าพวกแกเข้าไป เฮ้ย น้องของแกนี่มันสักกี่ขวบวะ จะกี่ขวบก็ช่างไม่เข้าคือไม่เข้าเว้ยไม่งั้นโดนเตะแน่ เออ โหดกับเพื่อนได้ไงวะเมื่อก่อนไม่เห็นเป็น ธนนท์ได้แต่บ่นพึมพำ ส่วนวันพระได้แต่อมยิ้ม ดูเหมือนตอนนี้ฟ้าลั่นจะดูเจ้าชู้มาก มีน้องที่โรงทานมีวันเสาร์อีกแล้วนี่น้องที่ไหน ถึงอยากรู้เมื่อวันเสาร์ไม่ให้เข้าก็เข้าไม่ได้ พวกเขารู้จักนิสัยของฟ้าลั่นดีเมื่อไม่ได้ก็คือไม่ได้ จนแล้วจนรอดทั้งวันพระและถนนก็ไม่รู้ว่า ใครอยู่ในห้องนอนนั้นของฟ้าลั่น น้องคนไหนกัน พวกเขาถูกไล่กลับ ทั้งที่เหล้ายังไม่หมดขวดเลย ฟ้าลั่น กลับมาดูวันเสาร์ในห้องอีกครั้ง น้องกับถอดเสื้อตัวเอง ฟ้าลั่นถึงกับสะบดด้วยความหงุดหงิด ถอดทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ได้นอนหรอก ฟ้าลั่นพยายามใส่เสื้อกลับไปให้กับน้องแต่วันเสาร์ ก็ปัดมือเขาออกเหมือนรำคาญทำให้ฟ้าลั่นถึงกับถอนหายใจโถ่ย เออไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่เองนะ ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วโวยวายแล้วก็จะจับตีให้ก้นลายเลย ฟ้าลั่นบ่นอุบก่อนที่จะเดินออกมาจากห้องเพราะไม่ไว้ใจตัวเอง เห็นพุ กำลังกระดกแก้วเหล้าพอดี เมื่อหันมาเห็นเขาก็สะดุ้งแล้วสำลัก ฟ้าลั่นถึงกับหัวเราะ โถเจ้านายหัวเราะทำไมครับ ก็แกเนี่ยเป็นไรของแก ก็นั่งดีๆสิวะ ยืนยักแย่ยักยันอยู่ได้ ก็ผมเกรงใจนี่ครับ นี่แกเกรงใจเหรอลินซะเต็มแก้วขนาดนั้นบอกเกรงใจ มันจะดูเป็นทางการไปนะครับถ้านั่งดื่ม ไม่ต้องมาแก้ตัวแล้วนั่งลงดื่มกับฉัน ครับเจ้านาย พูดถึงกับยิ้มแฉ่งนั่งลงข้างฟ้าลั่น แต่ก็ถูกไล่ออกไปนั่งห่างๆนั่งจนใกล้ขนาดนี้อีกนิดเดียวก็นั่งบนตักของฟ้าลั่นแล้ว ผู้ถอยห่างโดยอัตโนมัติเพราะรู้ว่าถ้าไม่มือก็เท้าต้องมาถึงตัวเขาแน่ เจ้านาย ผู้ขอโทษครับ เก็บคำขอโทษแกไว้เถอะฉันไม่ต้องการ โหเจ้านาย พูดกับผู้อย่างนี้ ผู้เสียใจนะครับเจ้านาย ฟ้าลั่นเหลือบมองเสียใจของมันคือทำหน้าเบะเหมือนจะร้องไห้แต่ก็ยกเหล้าขึ้นดื่มดื่มเอาดื่มเอานี่คือมันเสียใจ อยากจะไล่มันไปให้พ้นๆเพราะรำคาญ แต่พอเอาเข้าจริงๆไม่มีมันเขาก็เหงา